ทำนายดวงชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปี ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น ท่านที่อยากดูดวง สิบสอง ราศีในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ หรือไปที่หน้าช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ Play Playlist ค่ะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม รวมไปถึงท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ท่านต้องใช้สติในการ ติดติดต่อทางด้านธุรกิจนะ เงินน่ะมันมานะ แต่เอ๋บอกได้เลยอะว่าชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ท่านจะมีปัญหากับคู่สัญญา บางท่านเนี่ยจะได้รับจดหมายตาคุด ท่านกำลังจะได้รับจดหมายตาคุด จดหมายเกี่ยวกับภาษี จดหมายทวงหนี้ จดหมายเกี่ยวกับธนาคาร มีเกณฑ์ที่ท่านน่ะอาจจะต้อง ปรึกษาทนายความเกี่ยวกับคดีอ่ะจะมีเรื่องของคดีความเข้ามาค่ะ มันจะมีเรื่องของ มันจะมีเรื่องของคดีความเข้ามา แต่ท่านไม่จำเป็นต้อง ทุกข์ใจหรือกังวลใจไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เบื้องบนเขาก็กำหนดเอาไว้หมดแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ารักมากเลยเนี่ยใบเนี้ยก็หมายถึงคนชอบทำบุญใบเนี้ยก็หมายถึงคนชอบทำบุญช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ารักมาก คุณอะทำตัวเป็น ศิลานีทำตัวเป็นแม่พระพ่อพระ เป็นคนที่ช่วยเหลือคนคอยเหมือนศิลานีเหมือนคนที่ทำงานมูลนิธิคอยให้คำปรึกษาที่ดีกับคนทั่วไปช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำตัวน่ารักคุณทำตัวเป็นพ่อพระ แม่พระ ช่วยคนยากจนช่วยคนที่กำลังบาปลำบากช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนมีจิตเมตตามีจิตเป็นการกุศลมีจิตเป็นสาธารณะคุณให้ความช่วยเหลือ คนที่กำลังลำบากคนที่กำลังเดือดร้อน ส่งผลให้บุญกุศลที่คุณเคยทำเอาไว้อะ ด้วยบุญกุศลที่คุณเคยสร้างและทำเอาไว้เนี่ยมันก็ส่งผลให้คุณเนี่ยหาเงินหาทองได้เยอะ แต่คุณน่ะจะไปมีขัดปัญหาขัดแย้งนะคุณมีศัตรูในสายงานที่เข้มแข็งและน่ากลัว ท่านมีศัตรูในสายงานที่ เก่ง คนคนนี้อายุน้อยกว่า ท่านมีศัตรูในสายงานเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งเป็นคนน่ากลัว สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายตัวท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับ การ ได้คู่ ต่างชาติ มีหลายท่านน่ะดวงจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนะ มีดวงที่ท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศอาจจะเป็นประเทศเขมร ประเทศลาวประเทศพม่าก็ได้มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศเข้ามา ทางด้านการงานการเรียนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ สอบผ่านหมดทุกวิชาเรียนจบแน่นอนในด้านการงานเนี่ยก็จะมีงานเข้ามาเยอะ แต่ว่าช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย ท่านจะต้องระมัดระวังภัยธรรมชาติ เกี่ยวกับน้ำท่วม พายุเข้า ให้ระวังช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยให้ระวังน้ำท่วมบ้าน เกี่ยวกับภัยธรรมชาติ สำหรับเรื่อง สำหรับปัญหาเกี่ยวกับศัตรูหมู่มารคนคิดร้ายคนที่ จ้องเล่นงานคนที่คิดไม่ดีคนที่อาฆาตพยาบาทคนที่คิดร้ายคุณเนี่ยเขาจะล่าถอย ยอมแพ้ หนีไป เขาจะ ยอมที่จะ ยอมแพ้คุณเพราะเขา รู้ว่าสู้ไปก็แพ้ คนที่คิดร้ายคุณอ่ะเขาจะพ่ายแพ้ใน อำนาจและบารมีของท่านนั่นเอง คนที่คิดร้ายคุณอ่ะจะเกิด ดวงตกพ่ายแพ้ไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพยายาม ไพ่ใบนี้หมายถึงอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามที่จะสื่อสารกับคุณนะทรายเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะส่งสัญญาณ หรือสื่อสารกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะสื่อสารกับคุณน่ะอาจจะมาเข้าฝันหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างอ่ะเหมือนจิ้งจกทักหรือเอ่อ เห็นเมฆเห็นเมฆเป็นรูปประหลาด เนี่ยจะเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมแล้วก็โชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้คุณเนี่ย ทำบุญให้ มันเป็นโชคชะตา คุณกำลังจะหมดเคราะห์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านน่ะอยากให้คุณน่ะ เนี่ย ทำบุญ อยากให้คุณเนี่ยทำบุญ ใบนี้จะเกี่ยวกับการทำบุญเลยมันเป็นไพ่ กฎแห่งกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเนี่ยทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อลดทอนไพ่ใบนี้คือโชคชะตา คุณมีโชคชะตาที่เบื้องบนได้ลิขิตเอาไว้โชคชะตาเนี้ยมันลิขิตมาตั้งแต่ก่อนคุณจะลงมาเกิดว่าคุณลงมาเกิดในชาติเนี้ย คุณมี ภารกิจอะไรคุณมีหน้าที่อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะช่วยให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง ความมีชื่อเสียงจะนำมาซึ่งทรัพย์สินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงมีลูกค้าเยอะ คุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นและค้นพบสันติภาพ สิ่งดีๆอ่ะจะเข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะค้นพบเนี่ยความสงบสุขในใจและสันติภาพคุณอ่ะจะมีชื่อเสียงมีเงิน จะมีคนนิยมชมชอบมีคนจำนวนมากที่ ชื่นชมนิยมชมชอบ และ ให้การสนับสนุนคุณจะได้รับการสนับสนุน งานที่คุณทำเนี่ย จะมีคนจำนวนมากเลยสนับสนุน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎโชคดี ดูเหมือนกับว่าดวงเกี่ยวกับหวยการพนันเนี่ยจะไม่มีนะคะ ไม่มีดวงเรื่องการพนันค่ะแต่ดวงเรื่องการเรียน การงาน ถือว่าดี จะได้เงินจากงานที่ทำได้เงินแบบง่ายๆ การเรียนประสบความสำเร็จ จะมีชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎหลายท่าน ตัดสินใจ ไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะ จะมีชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎหลายท่านน่ะ ตัดสินใจเกี่ยวกับการเรียนต่อปริญญาโท การไปเรียนต่อเมืองนอกค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดี